ข่าวด่วนครับทุกคนวันนี้นะครับสดๆเลยอุ้มอุ้มอิ้มข่าวกระแสกำลังเดินทางไปที่ บ้านแพงนะครับ ตอนนี้ออกจาก จังหวัดนครราชสีมาแล้วแล้วก็แฟนคลับหลายคนนะครับทักมาถามว่าพี่อุ้มอิ้มถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้แม่ลิลลี่กับคุณแม่ซาซ่านะครับทุกคนถึงแล้วเนาะเราจะได้เห็นภาพของคุณแม่เนี่ยโอ้โหไปตั้งแต่เช้าเลยนะครับเรียกได้ว่าวันนี้หลายคนก็เดินทางนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ นครราชสีมาครับทุกคนนี่อันนี้เขาไปดูสาวน้อยหรือเปล่า หลายคนคงได้เห็นแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เนาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหลับคาเก้าอี้กันไปเลยนะครับลูกสาวเพราะว่าซ้อมหนักมากนะเมื่อคืนนี้นะครับกลับมาจากงานเนาะน้องก็มาซ้อมต่อครับทุกคนนะครับมาซ้อมต่ออีกที่สำนักงานบ้านแพงนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีครูเอครูบิ๊กกี้นะครับแคลรี่เนาะมาสอนน้องรำนะครับทุกคนแต่ว่าพี่บิ๊กกี้เมื่อคืนนี้ ได้บอกให้เรารู้แล้วนะแอบเผยแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะรำเรื่องต่อกรแล้วว่าน้องน้องเนี่ยเล่นเป็นอะไรนะครับ เห็นพี่บิ๊กกี้เนี่ยหลุดออกมาว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะได้เล่นเป็นลูกสาวของพระอินทร์นะครับทุกคนเนาะ ซึ่งเหมือนกับว่าบอสโจเนี่ยฟรีสไตล์ให้น้องเลยว่าน้องเนี่ยอยากจะเล่นเป็นอะไรนะครับสำหรับบทบาทของลำเรื่องต่อกรเนาะทุกคน นะครับทุกคนใครทราบบ้างว่าปีนี้เขารำเรื่องเรื่องอะไร คอมเมนต์มาหน่อยนะครับใต้คลิปนี้เนาะ ก็มีเห็นนะ คุณสุสายยายน้องออมแอมนะครับทุกคนรำเรื่องแบบว่าโอ้โหตั้งใจมากๆทุกคนคือร้องไห้หนักมากเลยนะครับร้องไห้กับกับบทที่ตัวเองได้รับนะครับเราจะได้เห็นหลายมุมหลายซีนนะครับทุกคนที่เขา ถ่ายเบื้องหลังการซ้อมมานะทุกคน สำหรับพ่อยุทธปีนี้นะทุกคนเห็นบอกว่าพ่อยุทธเนี่ยโดนลดบทบาทลงเนาะทุกคนเหมือนกับว่าอ่าไม่ค่อยได้ขึ้นมาบนเวทีอาจจะอยู่หลังเวทีซะมากกว่านะครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเพราะว่าได้เข้าไปดูไลฟ์สดของพ่อยุทธนะครับลำเพลิน Official พ่อยุทธก็บอกว่าปีนี้พ่อเนี่ยอาจจะได้อยู่ด้านหลังมากยิ่งขึ้นเนาะด้วยสคริปต์อะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนไปอาจจะทำให้มันกระชับมากขึ้นครับทุกคนเพราะว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกว่านะครับมันคาบเกี่ยวกับช่วงโควิดเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วสคริปต์เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเหมือนฤดูกาลนี้นะครับพ่อยุทธก็จะได้ออกเยอะหน่อยสำหรับฤดูกาลที่แล้วเนาะทุกคนแล้วฤดูกาลนี้ถือได้ว่าน่าติดตามมากๆแล้วก็พ่อยุทธเนี่ยอาจจะได้แบบโอ้โหเราอาจจะได้ฟังเสียงพ่อยุทธแบบ ประกาศในช่วงที่แบบว่านักร้องแต่ละคนเนี่ยนะครับขึ้นมาโชว์บนเวทีเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปให้กำลังใจพ่อยุทธกันปีนี้มีพ่อหลอดนะครับพ่อหลอดมาช่วยด้วยเนาะมาช่วยเสริมทัพคณะตลกนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อแหลมแม่เวอร์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ เอฟ ซี แม่เวอร์นะทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่หลายคนก็พูดเนาะว่าแม่เวอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นมาพร้อมน้องแล้วนะครับทุกคนเนาะซึ่งหลายคนก็ยังคิดถึงโมเมนต์เก่าๆที่แม่เวอร์เนี่ยจูงมือน้องออกมานะครับทุกคนเนาะซึ่งปีนี้เนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คือน้องก็ก็ถือได้ว่าชั่วโมงบินสูงแล้วแล้วก็ มีการแบบว่าโชว์อะไรต่างๆเนี่ยน้องก็ถือว่าเป็นโปรมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถเดินเดินออกมาบนเวทีได้ แต่ปีนี้เขาไม่ได้เดินนะทุกคนเขาขึ้นลิฟต์มา ใช่ไหมครับ คุณไอซ์นะครับเขาขึ้นลิฟต์มานะ ปีนี้นะครับ ก็ถือว่าอาจจะมาพร้อมพี่หมอนอิงหรือเปล่านี้เราไม่ทราบ แต่ว่ามีแดนเซอร์ขึ้นมาพร้อมน้องสองคนนะนะครับ ทุกคนก็ลิฟต์
spoil กัน
ลิฟต์คืออ่ะตอนนี้คุณไอซ์นะ บอกว่าเรา spoil นะทุกคน <laughs> นะครับ วันนี้พี่อิ่มนะก็จะลงข่าวอ่าลงคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะทุกคนพูดคุยกันไปนะครับ เนี่ยเราพูดคุยกันยาวๆ เอฟ ซี แฟนคลับท่านไหนเนาะที่มาหน้างานนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วก็เข้ามาขอมาเขาเรียกว่าอะไรมาพูดคุยกันได้นะครับอุ้ยอุ้มอิมข่าวกระแสก็จะอยู่หน้าเวทีนะวันนี้ ส่วนใครที่ไม่ได้มานะครับ ก็สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดได้นะครับ ที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเข้าไปให้กำลังใจบอสโจกันเยอะๆเรียกได้ว่าบอสโจเนี่ยสองวันนี้จะได้นอนไหมเราไม่รู้เลย เพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะพี่อุ้มอิมข่าวกระแสก็คือโอ้โหแชทไปบอสโจก็ก็ไม่ได้อ่านเลยนะทุกคนนะก็ถือได้ว่านะช่วงนี้คือบอสโจตอบเพจแทนแอดมินเลย เราจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้บอสโจได้มีการเป็นแอดมินเองเลยครับทุกคนเนื่องจากว่าอ่าต้องบอกว่ามันไม่ทันจริงๆนะครับทุกคนเนาะคือคนทักไปเยอะจริงๆ อย่างที่เสี่ยนนท์บอกขายบัตรตั้งแต่ตอนแรกว่าให้รีบซื้อนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้มาออกันอย่างวันนี้เห็นไหมออกัน แล้วก็แอดมินก็คือไม่พอนะครับพี่ปุ๊บปั๊บแทบจะแบบว่าไม่ได้หลุดจากหน้าจอโทรศัพท์เลยนะวันนี้ แอดมินปุ๊บปั๊บน่ารักมากครับทุกคนอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะว่าพี่ปุ๊บปั๊บเนี่ยอาจจะได้แต่งหญิงนะทุกคนเราเห็นวันที่ fitting พี่ปุ๊บปั๊บมีการแต่งหญิงแล้ว แต่นางก็เผยว่านางเนี่ยแต่งหญิงแก้บนนะครับ <laughs> สำหรับแอดมินปุ๊บปั๊บน่ารักเสมอนะครับวันนี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ วันนี้เป็นกำลังใจให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ วันนี้ไม่ได้อัดคลิปอยู่ในสตูดิโอนะ วันนี้เดินทางจากนครราชสีมาไปที่ขอนแก่น จากขอนแก่นไปบ้านแพงกี่กิโลครับทุกคนนะครับ วันนี้ใครทราบบ้างว่าจากขอนแก่นไปบ้านแพงกี่กิโลคอมเมนต์มาหน่อยนะครับสำหรับวันนี้เนาะอุ้มเห็นกลุ่มบ้านฮักบ้านโฮมฮักต่างๆโอ้โหรถทัวร์กันแบบหลายคันมากๆนะครับ วันนี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เมื่อวานนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านฮักอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการแชร์ข่าวของพี่อิ่มข่าวกระแสเนาะซึ่งหลายคนก็เข้ามาถามว่าพี่อิ่มเนี่ยจะได้อ่านข่าวด่วนอีกไหมนะครับ จะไปขึ้นลูกทุ่งคนลูกทุ่งร้อยสามแล้วหรอนะครับ ต้องบอกว่าได้อ่านเหมือนเดิมนะ ทุกคนก็ยังอยู่กับทุกคนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามอุ้มอิ่มนะครับ ในทุกๆบทบาทด้วย ไม่ว่าอุ้มอิ่มจะได้รับนะครับเนาะในเรื่องราวไหนก็ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยที่เข้ามาสนับสนับสนุนอุ้มอิ่มนะครับ บางคนบอกว่า สนับสนุนพี่อุ้มเนี่ยโดยการไม่ข้ามโฆษณาสักคลิปเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ก็ การไม่ข้ามโฆษณาก็คือเหมือนการได้มอบรางวัลน้ำใจให้กับอุ้มอิ่มแล้วนะครับ การที่ทุกคนเข้ามาดูก็คือขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ วันนี้ไปหน้างานไม่รู้จะได้เจอใครบ้างนะครับ ทุกคนเพราะว่า เขาน่าจะแต่งหน้ากันอยู่ที่สำนักงานนะครับ แล้วก็แบบน่าจะมาโชว์กันแบบช่วงโชว์เลย นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวเราเดี๋ยวถ่ายนะครับบรรยากาศโชว์เนาะรำเพลินไอดอลโชว์ให้ทุกคนได้รับชมทางแฟนเพจกันไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วย ว่าโชว์จะอลังการขนาดไหน ซึ่งบอสโจก็ได้มีการ spoil ให้เราฟังแล้วนะครับ ว่าโชว์อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีเซอร์ไพรส์แต่เราไม่รู้นะว่าเซอร์ไพรส์อะไร วันนี้ฝนไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่าทุกคนเนี่ย ก้อนเมฆก็เริ่ม มากันแล้วเนี่ยนะฮะ ก้อนเมฆก็เริ่มมาแล้ว วันนี้ก็ขอให้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับทุกคนเนาะ นะครับ วันนี้ก็ใครที่เดินทางมาก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้มาเนาะอยู่ไกลก็ดูทางไลฟ์สดกลุ่มปิดได้นะครับ วันนี้โอ้โหมีคน spoil เยอะมากๆเลยทุกคน โดยเฉพาะหัวหน้าวงบอสโจนี่ spoil เยอะมากทำให้แฟนคลับอยากดูแล้วตอนนี้ ซื้อบัตรกันถล่มทลายเลยนะครับ คาดว่าไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น คน นะครับ ที่เข้าไปดูในไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะ เราเห็นแล้วว่า สามหมื่น โอ้โห เยอะมากๆ บัตร หนึ่งร้อยหกสิบห้า <laughs> บัตร หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท คนดู สามหมื่น ป๊าดนะครับ ในกลุ่มปิดดีใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ กับกระแสแบบ fever มากๆปีนี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาได้ ใครมีความคิดเห็นยังไง แล้วก็ฝากสนับสนุนอุ้มอิ่มได้ โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ